สวัสดีครับแฟนเพจทุกคนนะครับ เช่นเคยครับขอต้อนรับเข้าสู่ Facebook Live นะครับวันนี้มาเร็วหน่อยนะครับก่อนเที่ยง นะครับเข้ามาพูดคุยกันในส่วนของการเมืองเหมือนเดิมเหมือนเดิมเลยนะครับเข้ามาแล้วก็คนละหนึ่งแชร์ให้ผมนิดนึงนะครับ สวัสดีแฟนเพจทุกคนได้ยินเสียงชัดไหมครับ โอเค มีที่วาง สวัสดีครับสวัสดีครับแฟนเพจทุกคนนะครับ ชุบชุบชุบ ขออนุญาตนะสไลด์ ได้ไหมเนี่ย อืม กล้องหน่อย กล้องมันเอียง โอเค จะได้เห็นคอมเมนต์ชัดๆหน่อย นะครับ อ่านะฮะ เอ่อเข้ามาพูดคุยกันหน่อยนะครับในส่วนของการ ยื่นแก้ไข รัฐธรรมนูญ มาตราสองเจ็ดสองเมื่อวานที่ ในสภากันค่อนข้างที่จะพูดกันอย่างอื้ออึงนะครับเพราะว่ามีหนึ่งพรรคใหญ่ นะครับมีหนึ่งพรรคใหญ่ ที่แรกเริ่มเดิมทีนะครับก็ลงชื่อ สนับสนุนในการแก้ไข รัฐธรรมนูญในส่วนของมาตราสองเจ็ดสองนะครับในการโหวตนายกรัฐมนตรีนะฮะ ในส่วนตรงนี้เนี่ยก็คือให้ ตัดในส่วนมาตรานี้ออกไปเลยนะครับ เราจะมาพูดคุยตรงนี้เพราะว่ามีแฟนเพจเนี่ย ฝากบอกว่าช่วยพูดหน่อยในส่วนของเรื่อง การกระโดดออกจาก การร่วม ยื่นแก้ไข มาตราสองเจ็ดสองของพรรคแมลงสาบ <laughs> โอ้ยโอ้โหโหดมากเลยใช้คำนี้บอกโอ้โห นะ พอเราดูแล้วโหดมากๆสวัสดีแฟนเพจทุกคนนะครับอ่าเสียงชัดเจนอยู่นะครับ อืม นะครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้บรรยากาศดีมาก คล้ายๆว่าฝนจะตกนะครับเพราะช่วงนี้จะอยู่ใน ในช่วงฤดูฝนนะครับ เหตุบ้านการเมืองเมื่อวานล่ะถือว่าเป็นอะไรที่ เป็นห่วงหรือเป็นช่วงนะของฝ่ายค้านที่จะอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาล ซึ่งมีทั้งก้าวไกลมีทั้งเพื่อไทยที่ รุมกินโต๊ะกัน <laughs> ในส่วนของประยุทธ์จันทร์โอชานะพลเอกประยุทธ์ ยังมีเหตุผลอะไรอีกไหม ในส่วนของการที่จะอยู่เป็น นายกรัฐมนตรีหรือนะยังไม่ยุบสภาเนี่ยมีเหตุผลอะไรอีกไหม เอ่อฝ่ายค้านเขาก็พยายามจี้จุดไปหลายๆจุด นะครับในการบริหาร ของรัฐบาลที่ล้มเหลว ในห้วงระยะเวลาหกปีที่ผ่านมาก็ก็เป็นจุดนะฮะเป็นจุดให้ ให้ค่อนข้างที่จะให้ฝ่ายค้านเนี่ยขยี้ นะครับในส่วนของหลายๆเรื่อง งบประมาณ เงินกู้นะครับที่กู้จากต่างประเทศมา หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านเอาไปอุ้มนายทุน ส่งส่งเสริมพรรคพวกกันเอง นะมาดำรงตำแหน่งในรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นสวก็ดีรัฐมนตรีก็ดี บิดเบือนนะครับ กระบวนการยุติธรรมปกป้องคนผิดโอ้ยหลายข้อแล้วนะเนี่ย <laughs> อันอันนี้เกริ่นเปิดหัวก่อนนะว่าว่าที่เขาอภิปรายไม่ไว้วางใจมีเหตุผลอะไรบ้างเอาแบบกว้างๆเอาแบบเข้าใจง่ายๆว่าวันนี้เนี่ยนะสรุปขมวดก็มาเป็นก้อนเนี่ย รัฐมนตรีนะรัฐบาลชุดนี้ มีผลงานอะไรบ้างที่ผ่านมา และที่ผ่านมาเนี่ย นะที่เข้ามาเนี่ย เข้ามาพัฒนาทำให้ประเทศดีขึ้นหรือทำให้ประเทศถอยหลังเข้าคลอง เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ย ที่ฝ่ายค้านมาอภิปรายไม่ไว้วางใจก็พุ่งเป้าไปที่จุดตรงนี้แหละนะครับ ก็ถามว่าวันนี้ นายกเข้ามาหกปีมีอะไรดีขึ้นไหม นายกจะตอบยังไงก็ไม่รู้นะ เอออันนั้นคือหนึ่งสอง นะครับ การเข้ามาเนี่ย ของรัฐบาลชุดนี้เนี่ย นะเห็นได้ชัดในส่วนของรัฐมนตรีหลายคนเนี่ยนะครับมาจากฟากฝั่งกปปส.ซึ่งเป็นคนเห็นต่างหรือเป็นคนที่มีส่วนหรือมี นะฮะ มีความร่วมมือที่ล้มรัฐบาลในปีห้าเจ็ด ในส่วนหนึ่งก็อยู่ประมาณเกือบกึ่งหนึ่งก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ามาดำรงตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีในรัฐบาลชุดนี้เอออันนั้นอันนี้คือสอง สามนะครับการเข้ามาของรัฐบาลชุดนี้เนี่ยเกิดการคอร์รัปชัน ซึ่งเอาง่ายๆเลยนะฮะ เอ่อเราไม่สามารถ ประเมินมูลค่าได้ว่าการคอร์รัปชันในส่วนของงบประมาณต่างๆในตั้งแต่ปีหกสิบเนี่ยนะฮะ นะไล่เลียงกันมาเนี่ย มูลค่าความเสียหายมันเท่าไหร่เพราะตรวจสอบไม่ได้ เออนะสองสามแล้วนะ ข้อต่อไปก็คือ การอุ้มคนผิดและบิดเบือน นะกระบวนการยุติธรรมเอาพูดกันง่ายๆเถอะ เอาพวกตัวเองมา มา มาเสวยสุขมาดำรงตำแหน่งทางด้านการเมืองมาอยู่เป็นรัฐมนตรีเอาพวกตัวเองมาทั้งนั้นเอาพูดง่ายๆเอื้อให้พวกตัวเอง นะ พอช่วยพวกตัวเองเสร็จปุ๊บอ่าพอ พอพวกตัวเองได้เป็นรัฐมนตรีหรือว่าอะไรตามรัฐบาลชุดนี้อันนี้ที่เขาคุยกันนะที่เขาคุยกันนะก็ใครทำผิด ใครมีคดี นะก็ล้วนแล้วแต่นะรอดพ้นคดีหลุดคดีกันไปทั่วหน้า ไม่ว่าจะเป็นคุณธรรมนัสก็ดีอย่างที่ผ่านมาก็เห็นอย่างชัดๆมีหลักฐานกันแบบทนโทษนะครับ หลายๆคดีเขาก็มองว่ารัฐบาลชุดนี้เนี่ยอุ้มพวกเดียวกันเองและก็ช่วยเหลือคนกระทำผิด นะช่วยเหลือพวกอาชญากรอาชญากรรมซึ่งอยู่ฝั่งตัวเองเป็นการเอื้อพวกพ้อง เอื้อให้มันมีการทุจริตโกงกิน สุดท้ายแล้วเนี่ยมันต่างกับรัฐบาลชุดอื่นไหม <laughs> ลองวิเคราะห์กันหน่อยสวัสดีแฟนเพจทุกคนนะครับเข้ามาแล้วช่วยแชร์หน่อยนะก่อนที่จะเปิดเรื่องไปที่แก้ไขรัฐธรรมนูญปีอ่ารัฐธรรมนูญมาตราสองเจ็ดสองนะฮะ อันนี้มาโอเวอร์วิวก่อนเกี่ยวกับที่เขาวิพากษ์วิจารณ์กันเมื่อวานนะครับร้อนหน่อย เพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่ง เข้ามาก็เข้ามาแบบยึดอำนาจ พอยึดอำนาจก็ใช้ประชานิยมใช้เงินฟาดหัว นะโดยผ่านโครงการประชารัฐ แทรกซึมไปสู่หน่วยงานภาค เขาเรียกว่าหน่วยงานรัฐบาลในส่วนของ ภาคท้องถิ่น ภาคการปกครอง ข้าราชการประจำในท้องถิ่นต่างๆก็แทรกซึมไปหมด โดยใช้โครงการประชารัฐ แล้วก็หลายๆโครงการที่เข้ามาอย่าลืมนะครับอันนี้โอเวอร์วิวก่อนนะรอเพื่อนๆก่อนอย่าลืมนะฮะ ในโครงการ ต่างๆเนี่ยไอ้ที่ก่อนโควิดพอโควิดเข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ยเรามีการกู้ หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านอย่าลืมนะครับรัฐบาลเนี่ยนะฮะเปิดโอกาสให้ข้าราชการประจำทั่วประเทศเนี่ยนะครับเอ่อนะเสนอโครงการต่างๆที่เป็นประโยชน์ ต่อการแก้ไขโควิด สิบเก้า มาเนี่ย ซึ่งมีงบถ้าผมจำไม่ผิดอยู่ที่ที่ประมาณ สามสี่ หมื่นหรือ ห้าหมื่น ล้านผมจำไม่ผิดนะผมจำไม่ผิดนะแล้วให้หน่วยงานภาครัฐเนี่ยเสนอมาเลย กี่กี่โครงการ เพื่อที่จะใช้งบเนี่ยในการเยียวยาโควิดคุณยังจำได้ไหม สุดท้ายแล้วหน่วยงานรัฐเนี่ยนะครับก็ปัดฝุ่นโครงการเก่าๆของตัวเอง ซึ่งไม่ได้ตอบโจทย์กับการแก้ไขปัญหาโควิดเลยแม้แต่นิดเดียวอย่างเช่น เขาบอกนะนายกหรือรัฐบาลเขาก็บอกแล้วนะว่าเนี่ย ให้หน่วยงานราชการนะหน่วยงานปกครองส่วนท้องถิ่นต่างๆเสนอมาเลย ในช่วงนี้เพื่อแก้ไขปัญหาโควิด สิบเก้า แต่โครงการต่างๆโอ้เกือบเป็นหมื่นโครงการที่ที่เสนอมา อ่ะทำทางใหม่อย่างเงี้ยทำสะพานใหม่อย่างเงี้ยกู้ หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านนะถ้าพี่น้องยังจำได้นะ ซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวกับการเยียวยาโควิดแม้แต่นิดเดียว แต่เป็นการปัดฝุ่นโครงการเก่าๆที่ค้างคากันมานานแล้วเอามาทำใหม่ซึ่ง งบที่เขาให้มาเพื่อเยียวยานะโควิด สิบเก้า คนที่มีผลกระทบ โดยให้ เงินตรงนี้เนี่ยอัดฉีดไปที่ข้าราชการท้องถิ่นและอัดฉีดต่อไปที่ ประชาชนรากหญ้าอีกทีหนึ่งเพื่อให้ประชาชนรากหญ้าได้รับผลประโยชน์จากเม็ดเงินตรงนี้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยแค่นั้นเองแต่ นะพอเสนอมาเป็นหมื่นโครงการใช้งบมากกว่าแสนล้าน มากกว่าแสนล้านล้วนแล้วแต่อาจทำสะพานอย่างเงี้ย ทำถนนใหม่อย่างเงี้ย มันแก้ไขปัญหาโควิดยังไง ทำให้ฝ่ายค้านหรือภาคประชาชนต่างๆก็มองว่าเอ้า เฮ้ยรัฐบาลใช้งานไอ้ใช้เงินไม่เป็นหรือไม่ รวมทั้งข้าราชการท้องถิ่นเนี่ยในส่วนของ สี่ห้าหมื่นล้านเนี่ยอัดฉีดไปให้พวกอบตอบจหรือข้าราชการในส่วนของท้องถิ่นข้าราชการในส่วนของภูมิภาคในลักษณะนี้เนี่ยเป็นการประชานิยมหรือไม่ เป็นการซื้อใจข้าราชการท้องถิ่นที่ยึดโยงกับเสียงประชาชนมีความใกล้ชิดกับประชาชนเวลาถึงหน้าเลือกตั้งแล้วจะได้เสียงส่วนนี้เข้ามาในฝั่งของตัวเองหรือไม่เอออันนี้นะฮะโอวิวโดยรวมเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ตั้งแต่รัฐบาลเข้ามาเนี่ย นะประชาชนก็ไม่ได้มีความเขาเรียกว่าอะไร กินดีอยู่ดีขึ้น สภาพเศรษฐกิจ พืชผลเกษตร นะในทุกภาคส่วนเนี่ยล้วนแล้วแต่ซบเซา เงียบจริงเงียบจริงๆอย่างที่รัฐบาลบอกว่าเข้ามาเนี่ยจะเงียบสงบ มันก็จริงฮะนะเป็นสิ่งเดียวที่รัฐบาลทำได้นะฮะ แล้วก็พูดจริงก็คือบ้านเมืองเงียบจริงๆนะครับเออโอเคนี่เกินนะ เกินไม่ได้ฉะไม่ได้ปะไม่ได้อะไรแรงๆอ่ะเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญมีแฟนเพจฝากนะ มาให้ผมพูดฉะกันเลย มีพรรคหลายๆพรรค ฟังผมดีๆนะครับมีพรรคหลายๆพรรคก่อนเลือกตั้งย้อนไปก่อนย้อนไปก่อนผมจะพูดถึงการสับกลับ ของนักการเมือง ซึ่งอยู่บนพื้นฐานของผลประโยชน์ของตัวเองและพรรคพวก เออ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเกิดได้ขึ้นทุกพรรค แล้วแต่ ถ้าพรรคใหญ่หน่อยก็เป็นข่าวดังหน่อยแต่พรรคเล็กก็ก็อาจจะเป็นข่าวที่ไม่ดังมาก ก็ไม่เป็นไรฮะ โดยโดยทั่วโลกแล้วเนี่ยมันก็มีพรรคที่สับกลับกลับคำไม่ไม่ไม่เขาเรียกว่าอะไร ทรยศต่อเสียงประชาชนที่เลือกตัวเองเข้ามาเออ เพราะฉะนั้นเนี่ยปฏิเสธไม่ได้ขอเอ่ยตรงๆเป็นพรรคประชาธิปัตย์นะครับซึ่งเมื่อวานเนี่ยก่อนที่จะมีการยื่น แก้ไข ในส่วนมาตราสองเจ็ดสองในการยกมือโหวตนายกเนี่ยนะครับ ก็มี หลายๆพรรคเข้าร่วมในการที่จะมีส่วนแก้ไขปัญหาเอ่อแก้ไขมาตราสองเจ็ดสองมีก้าวไกลมีเพื่อไทยมีพรรคเล็กพรรคน้อยนะแล้วก็มีประชาธิปัตย์ นะภูมิใจไทยไม่มีนะครับไม่เห็นด้วยในการแก้ไข ในส่วนมาตราสองเจ็ดสองแต่ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับ ประชาธิปัตย์กลับลำ แบบเขาเรียกว่าสายฟ้าเลยตอนที่จะยื่นนะญัตติในการแก้ไขมาตราสองเจ็ดสองเมื่อวานเนี่ย นะครับ จากที่เดิมเนี่ยนะมากันด้วยกันเดินกันมาด้วยกัน ข่าวประโคมบอกโอ้ประชาธิปัตย์เนี่ยมีการเสียงแตกแล้วนะข้างในมีส่วนของสสกลุ่มหนึ่งเห็นด้วยกับการแก้ไขมาตราสองเจ็ดสองโอ้เป็นที่เอออย่างน้อยเนี่ยนะประชาชนเนี่ยเขาก็ยังคิดว่าประชาธิปัตย์เนี่ยนะครับก็ยังมีน้ำดีอยู่บ้าง เออมีสส นะเสียงส่วนหนึ่งก็มาสนับสนุนการแก้ไขหรือไม่เห็นด้วยที่จะมีมาตราสองเจ็ดสอง เพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีนะครับสสในส่วนของฝากฝั่งรัฐบาลเข้ามาสนับสนุนทำให้เสียงที่ก้าวไกลโดยคุณพิธารวบรวมเนี่ยนะฮะ เ, เสียงสส รู้สึกได้อยู่ประมาณเก้าสิบเก้าสสในการที่จะหยิบยกร่าง หยิบยกมาตราสองเจ็ดสองในการที่จะยื่นแก้ไข อ่าหรือพูดง่ายๆคือยื่นปิดเลยมาตราในสองเจ็ดสองเนี่ยไม่เอายกมือให้นายกเนี่ยไม่เอานะครับ สุดท้ายเมื่อวานก็ก็โดดโดดกลางสภานะ ตีกันเชียงเลยประชาธิปัตย์โดยให้เหตุผลนะครับ นะกระแสก็ออกมาแบบถาโถมกันแบบรุนแรงมากบอกโอ้โหนี่ ยังไม่รู้ฤทธิ์ประชาธิปัตย์อีกเหรอ อ่าเป็นพรรคอะไรขอโทษนะ อันนี้คือประชาชนพูดนะเป็นพรรคแมลงสาบมั่ง เป็นพรรคแบบ สารพัดสารเพคำพูดที่รุนแรง ว่าพรรคประชาธิปัตย์ก็เชื่อไม่ได้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรก็เขาก็พูดกันอย่างนั้นอันนี้คือการวิพากษ์วิจารณ์ของประชาชนทั่วไปผมเอามาถ่ายทอดแล้วก็พยายามพูดกลางๆแล้วก็ให้พ่อแม่พี่น้องเนี่ยนะฮะให้พี่น้องทุกคนช่วยกันวิเคราะห์ มันเริ่มจากปีเอ่อเริ่มจาก ที่การโหวตนะจัดตั้งรัฐบาลคุณยังจำได้ไหมพรรคเพื่อไทยได้เสียงมาอันดับหนึ่งถูกไม่ถูก นะในสมัยการเลือกตั้งนี้แหละนะที่ผ่านมานี่แหละ เพื่อไทยนะฮะเพื่อไทยเนี่ย ถ้าเขาเรียกมารยาททางด้านการเมืองก็มีสิทธิ์ที่จะจัดตั้งรัฐบาล ในสมัยที่ผ่านมาเนี่ยในรัฐบาลชุดนี้ มากกว่าพรรคอื่นเพราะมีเสียงสสจำนวนเยอะกว่าพรรคอื่น ก็พูดง่ายๆมีเสียงข้างมากว่างั้นเถอะ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับ นะก็มี พรรคสองสามพรรคที่แปร แปรเปลี่ยนเจตนารมณ์ตัวเองกระโดดจากประชาธิปไตยไปร่วมกับ ไปร่วมกับอะไรไปร่วมกับทหาร โดยให้เหตุผลอย่างเดียวเลยว่าต้องการให้ประเทศมันสงบ อ่าต้องการให้ประเทศมันสงบฟังไว้นะฮะต้องการทำให้ประเทศมันสงบ และให้เศรษฐกิจของประเทศไทยเนี่ยมันเดินต่อไปได้ ประเด็นคือพ่อแม่พี่น้องยังไม่รู้อีกเหรอ นะว่าพรรคประชาธิปัตย์จุดยืนเดิมมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วเขาไม่ร่วมสังคายนาอะไรเลยแม้แต่สักนิดเดียวกับพรรคเพื่อไทยหรือเป็นกลุ่มเป็นเหล่าเป็นกอที่มาจากคุณทักษิณชินวัตรซึ่งเขาปฏิญาณตนทั้งพรรคอยู่แล้ว สุดท้ายแล้วในการเลือกรัฐบาลในการเลือกข้างเนี่ยที่จะมีรัฐบาลชุดล่าสุดเนี่ยเขาก็กระโดดไปอยู่กับประยุทธ์โดยอ้างเหตุผลว่าเพื่อชาติ ชัดเจนไหม เพราะฉะนั้นเนี่ย โดยอ้างมติพรรคอ่า พรรคประชาธิปัตย์เป็นพรรคเก่าแก่ก็อ้างมติพรรคว่าคนในพรรคส่วนมากเนี่ยไม่เห็นด้วยที่จะไปร่วมกับเพื่อไทยแต่เห็นด้วยที่จะสนับสนุนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีเหตุการณ์ที่มันชัดเจนมันก็เริ่มมาตั้งแต่จุดนั้นในการ กลับเขาเรียกว่าสับกลับของนักการเมืองโดยเฉพาะพรรคใหญ่ๆ ซึ่งจริงๆตรงนี้มันก็คือข้อมูลจริง ไม่ว่าประชาธิปัตย์จะได้ให้เหตุผลสวยหรูว่ายังไงเหตุผลที่แบบดีเลิศประเสริฐศรีว่าเพื่อประชาชนแต่ถามจริงๆอ่ะประชาชนที่เลือกคุณเขาเห็นด้วยหรือไม่ ที่คุณยกมือสนับสนุนทหารถูกไหมเพราะเขาเลือกเนี่ยคุณก็ขึ้นเวทีสสคุณก็ขึ้นเวทีทั่วภาคใต้ทั่วกรุงเทพทั่วภาคเหนืออีสานออกตกคุณก็ยืนยันว่าจะเอาประชาธิปไตยไม่เอานายกคนนอกมาที่ไม่ได้มาจากเสียงประชาชนมานั่งเป็นนายกสุดท้ายประยุทธ์มาจากประชาชนหรือไม่ คำตอบมันก็ทุกชัดทุกมิติว่าประยุทธ์ไม่ได้มาจากเสียงประชาชนแต่มาจากการลากตั้งให้มาเป็นนายกโดยผ่านมาตราสองเจ็ดสองที่ผมเอ่ยไปเมื่อตะกี้เนี่ย โดยการยกนะฮะยกมือ ในส่วนของสส เสียงข้างมากบวกกับสวสองร้อยห้าสิบเสียงในการเลือกหรือเฟ้นนายกรัฐมนตรีซึ่งไม่ต้องมาจากเสียงประชาชนก็ได้มันก็เลยเนี่ยฮะ คุณเห็นไหมว่าพรรคประชาธิปัตย์เองเนี่ยเขาก็จุดยืนเขาก็หนักแน่นก็คือไม่สังคายนาอะไรกับพรรค เพื่อไทยเป็นอันขาดมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วแม้กระทั่งพรรคเพื่อไทยได้เสียงเป็นอันดับหนึ่งในสมัยที่แล้วเนี่ยนะฮะที่ผ่านมาเนี่ยเขายังไม่กระโดดร่วมสังคายนากับพรรคเพื่อไทยเลยเพราะอะไรเพราะเขาเพราะเขาก็มีแผลอยู่เดิม อดีตนะ แม่ทัพของประชาธิปัตย์ก็ปฏิเสธไม่ได้อดีตพ่อบ้านของพรรคประชาธิปัตย์ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าคือคุณสุเทพเทือกสุบรรณ ซึ่งจุดยืนเดิมเทือกเขาเหล่ากอก็มาจากประชาธิปัตย์พรรคพวกก็ยังอยู่ในประชาธิปัตย์พวกเพื่อนฝูง คนเดิมๆหน้าเก่าๆ ตอนนี้ก็ยังอยู่พรรคประชาธิปัตย์ ไอ้ที่บอกว่ายื่นแก้ไขโดยสาธิตวงศ์หนองเตย ที่บอกว่าเออเสียงแตกแล้วมาร่วมกับก้าวไกลเนี่ยนะครับก็รู้สึกแบบ ถ้าไม่มาก็อย่ามาหยอกมาเล่นกันขนาดนี้เพราะว่าประชาชนเขาจับตาในส่วนของการแก้ไข มาตราต่างๆในรัฐธรรมนูญปีหกสิบอยู่ ประเด็นคือความซื่อสัตย์ในส่วนตรงนั้นก็จบสิ้นตั้งแต่ เลือกรัฐบาลชุดใหม่เข้ามาโดยการยกมือโหวตให้กับทหาร จับมือคล้องคอกับพรรคภูมิใจไทยก็ไปพร้อมกันซึ่ง อย่าลืมนะฮะพรรคภูมิใจไทยก็ดีประชาธิปัตย์ก็ดียืนยันในหลักการเดิมว่าเพื่อประชาธิปไตยก่อนเลือกตั้งประชาชนเลยเลือกท่านเข้ามาถามว่าจริงไม่จริงครับถ้าถามว่าวันนี้เนี่ย ก่อนเลือกตั้งนะพรรคภูมิใจไทย พรรคประชาธิปัตย์บอกว่าจะเลือกทหารก่อนเลือกตั้งนะ ประชาธิปัตย์ปฏิญาณตนว่าจะไม่สังคายนาอะไรกับเพื่อไทยและจะเลือกทหารเข้ามาบริหารประเทศ นะ ภูมิใจไทยก็ยืนยันอย่างนี้ถามว่าเสียงทั้งประเทศจะเทไปที่ภูมิใจไทยจะเทไปที่ประชาธิปัตย์ประชาชนทั้งประเทศจะเลือกคุณไหมผมบอกได้เลยว่าเขาไม่เลือก แต่วันนี้นะครับ เราต้องยอมรับกันจริงๆไม่ได้เป็นการนินทาสาดสีใส่กันแต่เอาข้อมูลจริงมาพูดว่า ประชาธิปัตย์เองเนี่ยก็หักหลังประชาชนหรือไม่ใช้คำว่าหรือไม่นะแล้วไปคิดเองผมวิเคราะห์อย่างนี้ก็ไปคิดกันเองภูมิใจไทยใครเลือกภูมิใจไทยในห้องนี้นะครับก็คิดเองครับว่าหักหลังประชาชนหรือไม่ เออนะเพราะว่าเราจะไม่ <laughs> ไม่อยากที่จะไป ไปบูลลี่นะครับก็ยกเป็นคำถามก็แล้วกันว่าหรือไม่ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยนะครับ เวลากลไกทางด้านการเมืองไม่ว่าจะนอกสภาหรือในสภามันก็เดินทางกันมาเรื่อยๆจนถึงเมื่อวาน นะก็มีทีท่าของฝั่งรัฐบาลโดยประชาธิปัตย์ที่เห็นด้วยกับการแก้ไขสุดท้ายออกมาคล้ายๆมีเสียงออกมาจากตัวแทนพรรคประชาธิปัตย์ซึ่งประชาชนก็บอกว่าทำไมหลอกกันแล้วหลอกกันอีกนะฮะโดยนะหลังจากที่ประชาธิปัตย์ กระโดดร่มออกจาก การไม่ร่วมแก้ไขมาตราสองเจ็ดสองแล้วเนี่ยโซเชียลเนี่ยนะโอ้โหร้อนแรงเผากันให้หมดให้มอดให้ไหม้เลยวิพากษ์วิจารณ์เป็นพรรคแมลงสาบพรรคนี้นะมันจะต้องสูญพันธุ์ในยุคนี้ อ่าพรรคนี้มันอยู่มาห้าหกสิบเจ็ดปีมันจะต้องสูญพันธุ์เอาวันนี้แหละในมือของคุณจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์นี่แหละ ถึงขนาดนั้นครับอันนี้คือเสียงวิพากษ์วิจารณ์นะไม่ใช่ว่าผมผมจะไปพูดโจมตีหรือบูลลี่นะฮะเพราะว่าผมเล่าข่าวผมเอาความจริงมาพูด เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยหลังจากที่โดนกระแสโซเชียลเนี่ยนะฮะถาโถมมาอย่างรุนแรงเลยโอ้โหประชาธิปัตย์ลอกครับ ก็พูดง่ายๆเออเออสมัยหน้าเนี่ยนะนะก็คงไม่มีประชาธิปัตย์หรือได้เสียงในส่วนของการเลือกจากประชาชนเนี่ยคง คงยากคงยากเออนะวันนี้ตัวแทนพรรคประชาธิปัตย์นะวันที่สิบกันยานะฮะเวลาเก้าโมงที่รัฐสภานะโดยพลตรีโทนะไอ้พลตำรวจโทสุรินทร์ ปาลาเร่เนี่ยนะฮะสสสงขลาก็ออกมาพูดหรือยืนยันเลย ว่าไม่มีผู้ใหญ่ในพรรคฟังดีๆนะไม่มีผู้ใหญ่ในพรรค ประชาธิปัตย์กดดันอะไรทั้งนั้นในการถอดชื่อออกจากญัตติของพรรคก้าวไกลที่เสนอแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตราสองเจ็ดสองนะครับ ยกเลิกอำนาจสว เลือกนายกรัฐมนตรีอันนี้คือมาตราสองเจ็ดสองอยู่แล้วแหละนะครับปิดสวิตช์สว ทั้งนี้สาเหตุนะฮะ ที่ลงชื่อเนื่องจากเข้าใจผิดคุณฟังดีๆนะครับ อันนี้คือตัวแทนจากประชาธิปัตย์โดยพลตำรวจโทสุรินทร์นะฮะ ก็ก็บอกว่าเนี่ยเป็นสสสงขลาก็บอกว่าที่ไปลงชื่อเข้าร่วมกับพรรคก้าวไกลเนี่ยเป็นเพราะเข้าใจผิด เข้าใจผิดคิดว่านะอ่าคิดว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญนั่นน่ะตรงนั้นน่ะเป็นของรัฐบาล เออแต่แต่ที่สสเนี่ยพรรคประชาธิปัตย์ นำมาให้ลงชื่อเนี่ยทราบภายหลังว่าไม่ใช่ร่างแก้ไข รัฐธรรมนูญฉบับรัฐบาลฟังดีๆนะฮะ ก็เลยได้มีการลงชื่อ เพื่อทำการนะสนับสนุนในการแก้ไข มาตราสองเจ็ดสองด้วยคือพูดง่ายๆนะหลังจากที่รู้ว่าเป็นการ ลงชื่อสนับสนุนเพื่อที่จะยกเลิกมาตราสองเจ็ดสองเนี่ย พอรู้ว่ามันไม่ใช่แล้วเนี่ยนะครับสสหลายคนก็ทยอยถอนรายชื่อออกเพราะถือว่าเซ็นผิด เนื่องจากมติพรรค ให้เซ็นร่างเดียวคุณฟังนะฮะ จึงอยากจะชี้แจงให้สังคมได้รับทราบ ว่าไม่ได้มีการ กดดันจากผู้ใหญ่ในพรรคประชาธิปัตย์แต่อย่างใดสสในพรรค เอามาให้เซ็นนะครับเอามาให้เซ็นแล้วทุกคนก็ไม่รู้เลย <laughs> ฟังนะครับสสพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยโอ้โหเขี้ยวลากดินกันมากเลยในแต่ละคนแต่ว่าเขาเอาเอกสารสำคัญมาถึงขนาด เอามาให้เซ็นกันก็เซ็นกันหน้าสลอนเลยและบอกว่าไม่รู้เลยว่าเป็นเอกสารอะไร นะ ทุกคนก็เลยเซ็นครับ นะเข้าใจผิดว่าไอ้ที่เซ็นเนี่ยเป็นการสนับสนุนการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ของฉบับรัฐบาลอ่ะโอเคแล้วล่ะนะพลตำรวจโทสุรินทร์นะสส สงขลานะ ฝากชาวสงขลาด้วยนะ นะ พลตำรวจโทสุรินทร์เนี่ยนะครับก็ออกมาที่สภาเมื่อเช้าเก้าโมงเนี่ยอันนี้สิบโมงสิบเอ็ดโมง เขาบอกว่าเซ็นผิดครับพี่น้อง ไอ้ที่สนับสนุนพรรคก้าวไกลเนี่ยที่จะให้แก้ไขมาตราสองเจ็ดสองเนี่ยสสของพรรคประชาธิปัตย์หลายคนเนี่ยนะ นำทีมถ้าผมจำไม่ผิดสาธิตวงศ์หนองเตยเนี่ยนะ หรือเปล่านะ บอกว่าเนี่ยสนับสนุนพรรคก้าวไกลในการแก้ไขมาตราสองเจ็ดสองข่าวมันอื้ออึงขนาดนั้นนะครับสสประชาธิปัตย์วันนี้บอกว่าไม่รู้ว่าเป็นการยกเลิกนะมาตราสองเจ็ดสองแก้ไขมาตราสองเจ็ดสองสสในสภานะฝั่งประชาธิปัตย์ที่เก๋าเกมที่สุดแล้วบอกไม่รู้เพิ่งมารู้เมื่อวานเองว่าเป็นการแก้ไขมาตราสองเจ็ดสองของพรรคก้าวไกลตอนแรกคิดว่า เป็นการแก้ไขมาตรา ต่างๆของ รัฐบาลเป็นการแก้ไขร่างรัฐธรรมนูญของรัฐบาลถามเลยนะถามพลตำรวจโทสุรินทร์นะเดี๋ยวดูชื่อก่อนต้องต้องให้ถูกต้องให้ถูกต้องให้เกียรติเขาหน่อยนะอ่าถามเลยนะถามชัดๆเลยนะพลตำรวจโทสุรินทร์เนี่ย รัฐบาลมีการแก้ไข รัฐธรรมนูญฉบับรัฐบาลด้วยเหรอครับ มีเหรอฮะ ที่ผ่านมาเนี่ย ผมยังไม่เคยได้ข่าวเลยว่ารัฐบาลเองจากตัวรัฐบาลเองเนี่ยจะแก้ไขรัฐธรรมนูญในข้อไหน ซึ่งถ้ามี ผมเชื่อแน่ว่าเป็นการแก้ไข รัฐธรรมนูญหรือเพิ่มในมาตราต่างๆเพื่อที่จะเอื้ออำนาจให้ท่านเนี่ยมีอำนาจ มากขึ้นกว่าเดิมมากกว่า แต่นี่นะข่าวในการแก้ไข รัฐธรรมนูญมาตราสองเจ็ดสองมันมีมาอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วถามว่าสสพรรคประชาธิปัตย์คุณอยู่ที่ไหนคุณบอกว่าคุณไม่รู้เนี่ยแล้วคุณเซ็นคุณไม่อ่านอะไรเลยเหรอเขาเอามาให้เซ็นเนี่ยคุณดูสิครับการทำงานของสสพรรคประชาธิปัตย์ผมติงเลยนะผมขอตำหนิเลยนะ ว่าเนี่ยมันมีรู้สึกสสตัวแทนน่าจะมีจังหวัดสุราษฎร์ด้วยที่ไปลงสนับสนุนแล้วก็ตอนหลังก็มาถอนชื่อซึ่งผมขอตำหนิแรงๆในจังหวัดผมเลยนะฮะว่าคุณเนี่ยไม่ใช่หัวในการ บริหารราชการแผ่นดินหรือพินิจพิเคราะห์ในส่วนการทำงานของคุณเลยคุณเป็นสสได้อย่างไร คุณก็บอกว่าพรรคประชาธิปัตย์เก๋าเกมไม่ใช่เหรอแล้วแค่นี้เนี่ยนะบอกว่าไม่รู้ไม่ชี้แล้วปัดเรื่องให้พ้นตัวเพราะเห็นว่ากระแสโซเชียลเนี่ยมาแรงเหลือเกินในการกลับคำสับกลับของพวกคุณจนได้ฉายาว่าเป็นพรรคแมลงสาบสีฟ้าเนี่ย พรรคแมลงสาบสีฟ้านี่มันเจ็บนะครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะ เพราะว่าความดีมีหรือเปล่าไม่รู้นะสั่งสมมาตั้งแต่สมัยหกเจ็ดสิบ เจ็ดสิบปีของพรรคประชาธิปัตย์มันจะล่มสลายเอาตอนชั่วโมงนี้แหละ ชั่วโมงที่มีสสอย่างพวกคุณนี่แหละที่บอกว่าไม่รู้เลยว่าพรรคก้าวไกลเขาจะยื่นเสนอแก้ไขมาตราสองเจ็ดสองไม่รู้เลยไปอยู่โลกดาวอังคารโลกไหนมา ซึ่งข่าวการยื่น นะแก้ไขมาตราสองเจ็ดสองเนี่ยมันอื้ออึงมาเป็นเดือนแล้ว นะ นำโดยพรรคก้าวไกลเพื่อไทย แต่วันนี้พอกระแสลงมายำพรรคแมลงสาบสีฟ้าเนี่ยคุณกลับสับกลับแก้แก้อะไรนะแก้ข่าวแบบดื้อๆแบบว่าไม่มีเหตุผลเลย โดยพลตำรวจโทสุรินทร์เนี่ยสสสงขลาออกมาบอกว่าไม่รู้ก็เอามาเซ็นเลยเซ็นเข้าใจผิดคิดว่าการแก้ไขร่างเนี้ยเป็นของรัฐบาลโอ้โหพระเจ้าช่วย นะฮะดูสิครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะบ่งบอกอะไรหลายๆอย่างเลยในการที่จะ พินิจพิเคราะห์ว่าพรรคไหน สามารถที่จะเป็นที่พึ่งของประชาชนได้พรรคไหนเป็นที่พึ่งของประชาชนแล้วสับขาหลอกประชาชน สับขาหลอกรายวันก็ก็ก็พินิจพิเคราะห์เอานะฮะเพราะผมมีหน้าที่ในการนำเสนอข่าวต่างๆเพื่อนะให้ประชาชนเนี่ยพินิจพิเคราะห์และตัดสินดูว่า มันใช่ปะ <laughs> มันใช่ไหม มันใช่ไหมวันนี้นะมันใช่ไหม อืมใช่ไหม เออเพราะฉะนั้นวันนี้เสียแล้วครับเสียเพราะเขามองว่ายังไงรู้ไหมฮะ ตอนยกมือให้นายกมาเป็นรัฐมนตรีคุณก็หลอกมาทีนึงแล้ว พอตอนนี้เสร็จปุ๊บในการยื่นแก้ไขในญัตติต่างๆไม่ว่าแก้ไขมาตรา ไหนก็แล้วแต่นะ มาตราสองห้าหก นะสองเจ็ดสอง สองเจ็ดศูนย์ สองหกเก้าก็แล้วแต่เนี่ยอย่าสับขาหลอกประชาชน มันจะมองว่ายังไงรู้ไหมฮะ ออกมาอย่างนี้ประชาชนไม่สามารถเชื่อถืออะไรได้แล้วในตัวของพรรคในตัวของผู้แทนของตนเองนะครับเสียมากๆในส่วนตรงนี้เสียมากๆและเสียหายอย่างใหญ่หลวงกระทบกระเทือนไปถึงนายชวนหลีกภัยนะซึ่งเป็นสมาชิกพรรค หรือเป็นประธานที่ปรึกษาพรรค อะไรนะประชาธิปัตย์เนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยปฏิเสธไม่ได้ว่าข่าวนี้เนี่ยนะครับมันก็เป็นรอยร้าวระหว่างพรรคการเมืองในแต่ละพรรคพรรคใหญ่ในแต่ละพรรค นะให้เราได้เห็นชัดมากขึ้นเออ นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้มาขยี้เบาๆสำหรับพรรคการเมืองไม่แรงมากนะเพราะไม่รู้จะวิพากษ์วิจารณ์อะไรเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเสียงที่ออกจากมติพรรค เอ่อเพราะฉะนั้นทุกคนต้องเคารพเพราะฉะนั้นผมหยิบยกมาแค่ว่าที่มาที่ไปว่าเขาจะมาแก้ข่าวยังไงออกมาพูดยังไงตรงนี้มากกว่านะครับ
กดติดตาม กดกระดิ่ง ทั้งหมดเพื่อจะได้ไม่พลาดนะครับ